สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันนี้นะครับวันพฤหัสนะครับ ฟุตบอลรายการสำคัญจะเป็นยูโรปาลีกนะครับ ก็เตะกันมากมายหลายคู่เลยนะครับ ทัศนะวันนี้เหมือนเดิมครับ จัดมา 2 คู่นะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสโบท็อป เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ มีทางเลือกมากมายสำหรับนักเสี่ยงทาย แล้วก็มี ความมั่นคงเรื่องของการเงินด้วยนะครับปลอดภัย 100% นะครับถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ 478 PSGYW นะครับ วันนี้นะครับ2คู่ที่จัดมาไปเริ่มที่คู่แรกละกันนะครับจะเป็นเกมระหว่างเกน พบกับ เซเวนาสเวดด้านะครับผมก็นี่เป็นกลุ่ม L นะครับตอนนี้นะครับเกนเป็นทีมเดียวที่มี0แต้มจาก3เกมนะส่วนซาเวดด้ามี6คะแนนจาก3เกมเป็นที่2นะครับซึ่งถ้าจริงๆถ้าเกิดว่าการเรื่องของชื่อชั้นก็ถือว่าสูสีกันนะครับเป็น2ทีมที่มีประสบการณ์ในยุโรป พอกันทั้งคู่นะครับแต่ความแตกต่างอยู่ตรงที่เรื่องผลงานและทรงบอลนะครับปีนี้เกนเป็นทีมที่ ไม่ดีเลยครับเล่นไม่ดีเล่นห่วยแล้วก็ผิดพลาดบ่อยแพ้เยอะด้วยทรงบอลไม่ดีมากปีนี้นะครับส่วนสเวดด้าผลงานตอนนี้ถือว่าเยี่ยมเลย ชนะมารัวๆติดต่อกัน6เกมรวดแล้วนะครับเกมรุกดุดันทรงดีมากๆนะครับ ผมมองว่าวันนี้เนี่ยสเวดด้าน่าจะเน้นเพราะว่า มีโอกาสลุ้นกับการเป็นแชมป์กลุ่มได้ด้วยนะครับดังนั้นคิดว่าวันนี้น่าเต็มที่แล้วก็เหนือกว่าเกงทุกด้านด้วยนะครับผมก็ดูแล้ววันนี้เลทเปิดมาให้สเวด้าต่อครึ่งลูกให้ต่อที่ ทีมเดียวเลยแล้วกันนะครับสเวด้านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูเกมระหว่างมาคาบี้เทลวีฟนะครับเจอกับเบียเรอัลนะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม I นะครับปัจจุบัน2ทีมนี้คือ2ทีมหัวตารางเลยนะก็คือเบียริวเป็นจ่าฝูงส่วน มาคาบี้เป็นอันดับ2นะครับมี6แต้มส่วนเบียริวมี9แต้มนะครับก็มีโอกาสเข้ารอบทั้งคู่นะครับผมซึ่งถ้าเกิดวันนี้วัดกันจริงๆถ้าเกิดถามว่าใครน่าเชียร์มากกว่าโอเคแหละ ผลงานดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าการเรื่องของผลงานทรงบอลภาพรวมชื่อชั้นทีมนักเตะต่างๆ ค่อนข้างชัดว่าเบียริวดีกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับ ยิ่งเกมก่อนเจอกันมาเนี่ยเป็นเบียริวตกไป 4-0 ก็เป็นการวัดแล้วว่าพวกเขาเหนือกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยถึงแม้จะไปเยือนแต่คิดว่าด้วยความที่ผลงานและทรงดีกว่าแล้วก็เป็นทีมที่เกมรุกดุดันอยู่แล้วด้วยผมคิดว่าวันนี้น่าจะบุกเชือดได้ด้วยความเหนือกว่าแบบทุกด้านจริงๆนะครับก็ให้เลือกต่อที่ เบียร์เรอัลละกันนะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้มองไปที่ในส่วนของ มีเบียร์เลอัลนะครับแล้วก็ เซเวนาเซเวนด้านะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมมีทางเลือกมากมายสำหรับนักเสี่ยงทายแล้วก็เรื่องของการเงิน มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้นะครับที่ add ไลน์ 478 PSGYW นะครับ สวัสดีครับ